Good morning สวัสดีครับ วันนี้จะมาติวคำศัพท์ D นะครับคำศัพท์แบบฝึกหัดในข้อ D ของบทที่ หนึ่ง ซึ่งมีคำดังต่อไปนี้นะครับ deliberate นะครับ deliberate นะครับ deliberate ideal ideal relief relief overall นะครับ ออกเสียงว่า overall overall initially initially นะครับ initial initial initially truly true truly selection มาจากคำว่า select นะครับ แล้วก็คำว่าคำสุดท้าย outstanding outstanding นะครับคำเหล่านี้มีความหมายว่ายังไงมาดูกันนะครับ มาเริ่มจากคำแรกนะครับ deliberate นะครับ deliberate แปลว่า สุขุม รอบคอบ ค่อยๆทำค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับ deliberate มีอ่า deliberate เป็น adjective นะครับ เราสามารถทำให้มันเป็นกริยาได้โดยการเติม ed นะครับ กลายเป็น deliberated นะครับ deliberated คือค่อยๆทำอย่างอย่างสุขุมรอบคอบอะครับ อย่างเราจะทำอะไรเราจะต้องแบบไม่รีบแบบใส่ความใส่ใจอะไรเงี้ยคำว่า deliberate deliberated deliberately นะครับ นี่คือฟอร์มของมัน deliberate deliberately เป็น adjective ขยาย verb นะครับทำอย่างช้าๆ แล้วก็ deliberated เติม ed เป็นกริยานะครับ แล้วก็ deliberation ก็ได้นะครับ จะเป็นคำนามอีกคำหนึ่งอ่ะ deliberate คำการใช้เช่น I deliberated do my exam แปลว่าอะไรครับ I deliberated do my exam ฉันทำข้อสอบของฉัน ฉันใจเย็นๆทำข้อสอบของฉันอย่างใจเย็นอย่างระมัดระวังอย่างรอบคอบเป็นต้นนะครับ หรือ I do my exam deliberately I do my exam deliberately แปลว่าฉันทำข้อสอบของฉันอย่างใจเย็นอย่างสุขุมอย่างรอบคอบนะครับ โอเค ต่อไปไปเจอกับคำว่า ideal ideal ไม่ใช่ไอเดียนะลูกไอเดียคล้ายๆนะครับ คล้ายๆมันมาจากรากศัพท์อันเดียวกัน ideal I D E A L ideal มาจากคำว่าไอเดียนั่นแหละ ไอเดียคือความคิดใช่ไหม ideal มันสามารถผันเป็นคำว่า ideally แปลว่าอย่างในอุดมคติ ideal แปลว่า ideal แปลว่าในอุดมคติ อย่างเช่น นักเรียนไปเจอณเดชน์อ่ะอีกแล้วณเดชน์หากินตลอดกูณเดชน์เนี่ยเป็น ideal man เป็นผู้ชายในอุดมคติที่ทุกคนอยากแต่งงานด้วยอ่ารูปหล่อหุ่นดี ใจดีมีเมตตาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยจะโดนณเดชน์ฟ้องไหมเอาณเดชน์มาหากินเยอะบ่อยมาก คือ ideal ideally เลยคือเขาเป็นคนที่ในอุดมคตินะครับ อะไรที่ ideal เลยนะครับ ก็คือในอุดมคตินักเรียนอยากไปเรียนในมหาลัยใช่ไหม ในไอเดียในความคิดของเรียนนักเรียนก็อยากจะมี อยากให้มหาลัยที่เรียนไปเรียนอ่ะมีนั่นมีนี่มีห้องสมุดที่ดีๆ หอพักที่ดีๆ โรงอาหารที่ดี มีเพื่อนที่ดี สภาพบรรยากาศสวน ยอมที่ในมหาลัยดีๆ อากาศดีๆ เดินได้อย่างปลอดภัยมีไฟส่องตามถนน ไม่มีขยะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วอาจารย์ก็สอนดี อาจารย์เก่งมาก แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก มหาลัยเนี้ย ideally มากๆนะครับ เป็นมหาลัยในอุดมคติเลยนะครับ ideal ideal นะครับ แปลว่าในอุดมคตินะครับ อย่างแบบที่เราคิดฝันไว้อะ เหมือนกับหลุดออกมาจากในความคิดเรานะครับ ideal จำไว้นะครับ อืม ต่อไปคำว่า relief R E L I E F relief relief ก็คือโอ้ยคอยยังชั่วหน่อยนะครับ relief แปลว่าบรรเทานะครับ บรรเทา แปลว่าโล่งอก แปลว่าสบายใจขึ้นนะครับ มันจะมีคำอุทานหนึ่งนะครับ ที่เรามักจะอุทานเมื่อเราทำอะไรที่ยากๆเสร็จแล้ว แล้วก็ oh what's a relief อะไรอย่างเงี้ยนะครับ what's a relief ก็คือแปลว่า โอ้ยสบายใจเหลือเกินนะครับ หมดกังวลแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ relief นะครับ อ่ะนักเรียนจะเจอยาบรรเทาหวัดเขาเรียกว่า cold relief นะครับ cold relief ก็คือยาบรรเทาหวัดนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ cure ไม่ใช่ตัวรักษานะลูกนะ มันเป็นแค่ relief เพราะว่าหวัดมันเป็นไวรัสเนาะยังรักษาไม่ได้ ไม่มีไวรัสใด ๆ ในโลกนี้ที่มียารักษานะครับ มีแค่บรรเทานะครับ เพราะนั้น เป็นไวรัสใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ สามารถกลับมาเป็นใหม่ได้เสมอ alright relief แปลว่าบรรเทาสบายใจ โล่งใจ ค่อยยังชั่วนะ ต่อไปมีคำว่า overall แต่ออกเสียงติดกันรวบกันเป็น overall overall แปลว่า ภาพรวมทั้งหมดนะครับ โดยรวมทั้งหมด overall แปลว่าภาพรวมทั้งหมด ดู ยกตัวอย่างเช่นมีคนคนหนึ่งโอ้ด่าก็เก่งๆนะครับปากก็กว้างกว้างกว้างนะครับ แล้วก็ แก่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แต่ overall เขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ overall แปลว่าภาพรวม ต่อไป initially initially แปลว่า โดยมาจากคำว่า initiate นะครับ แปลว่าเริ่มต้น initial initial นะครับ แปลว่าเริ่มต้นเริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกนะครับ การเริ่มแรก initially แปลว่าตอนเริ่มต้นนะครับ ในตอนแรกนะครับ ตอนแรกๆก็ได้นะ initially นะครับ initially ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ที่นี่หรอก แต่ทำงานไปไปมาๆก็เลยมาอยู่ที่นี่นะครับอ่า initially ต่อไป truly truly แปลว่าโดยจริงๆแล้ว โดยความเป็นจริงแล้วนะครับ truly นะครับ ต่อไป select select แปลว่าเลือกใช่ไหมครับ กลายเป็นคำนามทำเป็นคำนามเติมชั่นเข้าไป กลายเป็น selection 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 แปลว่าการเลือกหรือต่อไป outstanding outstanding มันเป็น adjective นะครับ อะไรที่ outstanding แปลว่ามันโดดเด่นกว่าคนอื่น มันยืน มันโผล่โดเดออกมาโดดเด่นกว่าคนอื่น เช่น ในห้องอาจจะมีคนที่เรียนเก่งกว่าคนอื่นนะครับ อย่างเช่น หญิงอายจะเป็นนักเรียนที่ outstanding มาก ๆ ในวิชาพละศึกษาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือจะบอกว่าสมพรนะครับ outstanding มาก ๆ ในวิชาคหกรรม เพราะว่าทำอาหารแกะสลักอะไรได้สวยงามนะครับกว่าเพื่อน หรือในวิชาคณิตศาสตร์นั้น เด็กชายโปเต้ได้คะแนนแบบ outstanding มาก ๆ นะครับ ผลการเรียนของเด็กชายสมพงษ์เนี่ยนะครับ outstanding กว่าเพื่อนเลยในรุ่นเป็นต้น นี่คือการใช้คำศัพท์ในหมวด D ให้นักเรียนไปฝึกใช้และก็ทำแบบฝึกหัดมานะครับ ออกข้อสอบทุกคำ สวัสดีครับ Goodbye.